สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พารวยพาทัวร์นะคะ น้องพารวยจะมาลุ้นเปิดกล่องสุ่มนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นกำลังใจด้วยด้วยนะ ทุกคนนะ ใส่ชุดเอาฤกษ์เอาชัยค่ะทุกคน เปิดกล่องสุ่มชินจังนะคะพาทุกคน ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นแกะกล่องสุ่มค่ะทุกคนค่ะเร็วๆลุ้นด้วยกันค่ะลุ้นกับน้องรวยค่ะ น้องรวยน้องรวยอ้าวน้องรวยลุ้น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 น้องรวยอยากได้ตัวนี้ค่ะ น้องรวยอยากได้แมวเหมียว น้องรวยอยากได้แมวเหมียวค่ะ แต่ป้าอยากได้ secret ค่ะทุกคน secret secret นะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะอ่ะน้องรวยลุ้นหน่อยที่น้องรวย มามามา มาลุ้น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 แล้วลุ้นแล้วค่ะทุกคน มา จัดการแล้วค่ะทุกคน การแล้วค่ะทุกคน มีตุ๊กตาหลายตัวนะคะอยู่บ้านมีตุ๊กตาหลายตัวค่ะ อ่ะมารวย มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ อ่ะเริ่มเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวขอแกะ อันนี้ ได้เบอร์2ค่ะ ทุกคนค่ะ ได้เบอร์2ค่ะ ขอแกะก่อนนะคะ แกะก่อนค่ะ นี่นะคะขอแกะก่อนนิดนึง ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะทุกคนรวยตื่นเต้นไหมรวย รวยตื่นเต้นไหม โอ้โหทุกคนค่ะ ลุ้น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  ขอให้ได้ secret ป้ารวยบอกว่ารวยขออะไรลูกขออะไรลูกลุ้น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 ลูก แทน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  แทนแทนแทน รวยรวยดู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 รวย ได้แล้วค่ะทุกคนค่ะ โอ้ โถโถ ดู ดูรวยไม่ดีใจเหรอฮะไม่ดีใจเหรอโอ้อยากให้ดูหน้ารวยค่ะทุกคนโอ้แต่อันนี้ก็น่ารักอยู่นะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะทุกคนนี่ค่ะจะให้ดูชัดๆนะคะทุกคนค่ะ น้องรวยน้องรวย น้องรวย น้องรวย เอาไหมลูกเอาไหมเอาไหม ถูกใจไหมหนูจะได้มีเพื่อนไงถูกใจไหม ถูกใจไหมคะน้องรวยค่ะให้ทุกคนดูนะคะนี่ค่ะทุกคนนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะอ่ะถ่ายคู่กับรวยเลย ที่จริงถอดตัวนี้ก็ได้นะคะเห็นไหมอ๋อนี่ก็หัวโล้น แต่ก็น่ารักอยู่นะไม่ได้ไม่ได้เราต้องใส่ให้ค่ะทุกคนค่ะจะได้น่ารักโห น่ารักน่ารักใครทำอะไรให้หนูล่ะคะ โอ้ใครทำอะไรให้หนูล่ะคะนี่ไงคะทุกคนดีใจดีใจรวยดีใจค่ะเอารวยดูสิลูก เอาทำไมไงอ่ะ นี่นี่ นี่เพื่อนหนูเพื่อนหนูค่ะหนูได้เพื่อนแล้วค่ะทุกคนค่ะหนูได้เพื่อนแล้วดีใจดีใจดีใจไหมดีใจไหมดีใจไหม โห เงียบเลยค่ะ โอ้ต่อไปหนูก็จะได้ไลฟ์คู่กับน้องแล้วนะตุ๊กตา เอา กัดแล้ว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  นี่ นี่ก็มีนี่ก็มีเอายังไงดี เอาไงดีล่ะลูกโอ้เดี๋ยวนี้จะได้ฉีกแขกไม่ได้ค่ะทุกคนก็โถน่าสงสารอ่ะลาท่านผู้ชมก่อนลูก ไม่เอาไม่ร้องไม่ร้อง สำหรับคลิปนี้ รวยสมหวังค่ะแต่ป้าร้องไห้ นี่นะคะทุกคน ได้แล้วค่ะเอาคู่กับน้องรวยเลยนะคะเป็นไงคะน่ารักไหมเหมาะสมกับน้องรวยไหมคะทุกคน แต่ว่าทำไมรวยอย่างนั้นล่ะลูกไม่ดีใจหรอไม่ดีใจเหรอลูกได้แมวเหมียวมาเป็นเพื่อนแล้วนะ ดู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 ทุกคนคะวันนี้ก็พามาเปิดกล่องสุ่มนะคะกล่องสุ่มชินจังนะคะ ก็อย่าลืมให้กำลังใจน้องรวยหน่อยนะคะอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องรวยหน่อยนะคะ ต่อไปก็จะเอาน้องเหมียวเหมียวมาไลฟ์กับน้องรวยนะคะทุกคนมาดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พามาเปิดกล่องสุ่มแค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะทุกคนอย่าลืมมาให้กำลังใจนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ